สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีกำจัดด้วงเต่าทองให้หายไปจากสวนของเรากันค่ะ ด้วงเต่าทองก็จะเป็นศัตรูตัวร้ายของพืชที่มีเถาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟักแฟง แตงกวา แตงไทย หรือแม้กระทั่งฟักทองค่ะ เขาจะกัดกินที่ใบทำให้ใบเสียหาย ต้นก็จะโทรมเวลาที่เขาติดดอกมา เขาก็จะกัดที่ดอกทำให้ดอกนั้นหลุดร่วงไม่ติดผล วันนี้เราจะพามาชมวิธีกำจัดด้วงเต่าทองด้วยวิธีง่ายๆกันค่ะ ตอนแรกเราก็จะเตรียมน้ำมาหนึ่งลิตร เราก็จะใช้สิ่งนี้นั่นก็คือพริกแกงที่อยู่ในครัวของเรานั่นเองค่ะ พริกแกงก็จะมีส่วนผสมของพริกแห้ง หอมแดง กระชาย ข่า ตะไคร้ และเกลือ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยป้องกันแมลงได้ดีมากเลยค่ะ เราก็จะใช้พริกแกงหนึ่งช้อนค่ะ เราจะลงไปละลายกับน้ำเลยค่ะ พริกแกงก็จะค่อนข้างจะละลายง่ายค่ะ พริกแกงมีกลิ่นที่ฉุน แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่แสบร้อนค่ะ ถ้าแมลงโดน แมลงก็จะแสบร้อนและหนีไปในที่สุดเลยค่ะ เราก็จะมีตัวช่วย นั่นก็คือเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เราจะใช้หนึ่งช้อน เครื่องดื่มชูกำลังก็จะช่วยฟื้นฟูต้นพืชที่โทรมๆให้แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ และต่อมาเราก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างจานค่ะ ก็จะเป็นสารจับใบแล้วก็ยังช่วยขับไล่แมลงได้อีกทางหนึ่งค่ะ เพื่อให้พริกแกงของเรามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการกรองลงในกระบอกฟอกกี้ เดี๋ยวเราจะทำการไปฉีดพ่นแปลงผักที่มีแมลงเต่าทองมาก่อกวนค่ะ แมลงเต่าทองก็จะเป็นตัวต้นเหตุทำให้ต้นพืชของเราไม่งาม ต้นพืชของเราต้นโทรมค่ะ เขายังเกาะอยู่ที่ใบ เราก็จะใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่น เขาจะรู้สึกแสบร้อนที่ตัว เขาก็จะค่อยๆคลานและบินหนีไปในที่สุดเลยค่ะ นอกจากจะช่วยป้องกันแมลงเต่าทอง ก็ยังช่วยป้องกันมดเพลี้ยต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ นี่คือมะนาวต้นเล็กของเราค่ะ ก็จะมีหนอนชอนใบมาก่อกวน เราก็จะใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่น ก็จะช่วยป้องกันหนอนชอนใบได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักโขมของเราก็จะมีแมลงมากัดกินที่ใบให้ใบพืชผักของเราเสียหาย เราก็จะใช้สูตรนี้ฉีดค่ะ ก็จะช่วยป้องกันแมลงเพลี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ